กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal Infinite Combo กับผม nutserx นะครับ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูโปรโมชั่นกันหน่อยละกันนะครับสำหรับหน้าเว็บไซต์ที่อัปเดตเข้ามาวันที่ สิบเอ็ด นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบกับวันที่ หก ที่อัปเดตเข้ามาด้วยนะครับว่าเราควรจะจัดเลยไหมนะครับเพราะว่าผมได้ทำการเติมเพิ่มไปประมาณสัก ห้าพัน บาทนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีโปรโมชั่นอะไรน่าจัดบ้างนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของกิจกรรม ของเกม Cabal Infinite Combo นั่นเองนะครับจะมีโปรโมชั่นอะไรน่าสนใจไหมหรือว่าจะรอสักกลางเดือนจะมีอะไรเข้ามาใหม่อีกหรือเปล่านะครับสำหรับแพ็กเกจเนาะยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับใครที่ผ่านเข้ามาฝากกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยช่อง nutserx เนี่ยเพิ่งกลับมาลงคลิปเพราะว่าผมเพิ่งหายไม่สบายนั่นเองนะครับใครที่ไม่รู้ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาดูกันด้วยแล้วกันนะครับอ่ะโอเคนะครับก่อนที่ไปดูเนี่ยฝากร้านเติมเกมไว้ด้วยกับร้านสเตราโกพัทเจ้าดีเจ้าเดิมนั่นเองนะครับอยากเติมเกมมือถือต้องร้านสเตราโกพัทนะครับไปดูกันเลย
สเตราโกพัทรับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ ห้า ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามลืม บอกชื่อช่อง nutserx ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง สเตราโกพัท
และเท่านั้นยังไม่พอนะครับสปอนเซอร์สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ยู จี โฟร์ นะครับใครที่อยากจะเปิดบอร์ดทั้งวี่ทั้งวันโดยไม่ต้องเปิดคอมให้เครื่องร้อนนะครับหรือว่าใช้มือถือนะครับก็สามารถที่จะใช้บริการคลาวด์จำลองมือถือได้นะครับกับ ยู จี Phone นะครับไปดูกันเลยนะครับไปดูกันเลย
สำหรับใครนะครับที่อยากจะทำการฟาร์มเกมโยกังหรือว่าเกม Cabal และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทนะครับ วันนี้ผมมีข้อเสนอมาสำหรับในส่วนของ ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ ยู จี Phone คือแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือนะครับและสามารถทำให้เพื่อนๆนะครับทำการเปิดบอท auto farm เกมได้ทั้งวันนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และที่สำคัญนะครับไม่มีวันหลุดแน่นอน อันนี้ผมการันตีนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วนะครับหรือว่าจะทำการปิดระบบ ยู จี Phone ไปแล้วหรือจะทำการปิดเน็ตไปแล้วนะครับตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราปกติอยู่นั่นเองนะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทั้งวันนะครับหรือว่ากลัวมือถือร้อนนะฮะหรือว่ากลัวแบตเสื่อมนะครับและที่สำคัญเลยช่วยเราประหยัดค่าไฟไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็บอกเลยว่า ยู จี Phone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้มากจริงๆนะครับสำหรับราคาเริ่มต้นนะฮะกับ ยู จี Phone เพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้นนะครับใครที่สนใจใช้บริการ ยู จี Phone นะครับสามารถดาวน์โหลด ยู จี Phone ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับใส่รหัสโค้ดไปด้วย เอ บี ซี ดี ห้าห้า นะครับเพื่อได้รับส่วนลด ยี่สิบ บาทกันเลยนะครับใครอยากจะทำการปล่อยบอท ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็อย่าลืมนะครับ ยู จี Phone นั่นเองนะครับ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal Infinite Combo นะครับวันนี้มาอยู่กับช่อง nutserx นะครับช่องที่รวมเกมมากมายนะครับใครที่ผ่านเข้ามานะครับก็สามารถกด subscribe เพื่อ รอรับชมเกมใหม่เกมเก่าได้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับเกี่ยวกับช่อง nutserx นะครับอ่ะโอเคนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยละกันว่าแพ็กเกจนะครับสำหรับโปรโมชั่นวันที่ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด แล้วก็วันที่ หก ที่ผ่านมานะครับจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการ Forge Gem หรือว่าของแถมนั่นเองนะครับไปดูกันเลยสำหรับโปรโมชั่น สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับหรือว่าโปรโมชั่น สิบเอ็ด พฤศจิกายนนั่นเองนะครับแพ็กเกจแรกเลยนะครับสุ่ม Force Wing Option Score Random Box นะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะซื้อได้ไม่จำกัดด้วยนะครับแล้วก็แถมในส่วนของกิจกรรมอยู่ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนเลยนั่นเองนะครับแบบลากยาวๆกันไปเลยหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็ในส่วนของราคาอยู่ที่ สี่สิบ บาทนะครับได้รับนี่เลยนะครับในส่วนของ Force Wing ต่างๆนะครับแต่ว่าจะเป็นในส่วนของประเภท Random Box นั่นเองนะครับก็สามารถที่จะมาดูได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะทำออปงออปีกอะไรก็ว่ากันไปนะมีระดับ Epic ถึง Common นะครับแต่ผมตีต่างว่า Common น่าจะเยอะ <laughs> นะครับก็ใครโชคดีก็ได้ระดับ Epic ไปนะครับเพเนจอเกาะนะครับเบิ่มเบิ่มไปถัดมานะครับนี่เลยกล่องสุ่ม costume option scroll Random Box เหมือนกัน Random Box เหมือนแหละ Random Box อีกแล้วนะครับราคา สามสิบ บาทนะก็สุลต่านจัดไปสัก สามร้อย แพ็คสองร้อย แพ็คร้อยแพ็คอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับสำหรับในส่วนของ Random Box ก็ตามนี้ระดับ Mythic ถึงระดับ Rare นะครับ Mythic นะครับจะได้เป็นในส่วนของ Max Crit Rate แล้วก็ในส่วนของเพเนนะครับหรือว่าค่าจอเกาะนั่นเองนะครับ Epic นะครับจะได้รับในส่วนของ Critical Rate Up แล้วก็ Crit Dam นะครับ Rare นะครับจะเป็น Sword Amp Magic Amp นะครับแล้วก็ Resist Critical Rate นั่นเองนะครับประเภทที่มีทั้งหมดใน Random Box Scroll นั่นเองนะครับถัดมานะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Soul Stone Reset Scroll นะครับตรงนี้ก็เหมือนกันราคา หกสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับได้รับในส่วนของ Reset Scroll หนึ่งอันนั่นเองนะครับถัดมานะครับ Special หนึ่งนะครับก็ในส่วนของแพ็กเกจนี้นะจะได้รับในส่วนของ Forge Gem สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย Forge Gem นะครับพร้อม Extreme Core ด้วยนั่นเองนะครับราคาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับได้รับ Rep Gem สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ อาร์ เจ เอ็ม สี่สิบ นะครับเปิด สิบเอ็ด จบวันที่ สามสิบ นะครับยาวๆไปเลยซื้อได้หนึ่งซื้อได้ ห้า ครั้งต่อ ไอ ดี นะครับ Forge Gem สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ Extreme Core ห้า สี่ สาม อันนี้ถือว่าคุ้มนะแพ็คนี้คุ้มนะครับเพราะว่ามันได้ Extreme Core ระดับ สาม สี่ ห้า ไปเลยอะนะครับก็เอาไปไล่ได้นะครับใครที่แบบว่าบวก Extreme น้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะใช้ Special หนึ่ง ได้ถัดมานะครับ Special สอง นะครับราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทซื้อได้ ห้ารอบเหมือนกันจบวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนเหมือนกันนะครับแต่ว่าแพ็ค Special สอง จะได้รับของเยอะกว่าอย่างเช่นในส่วนของ Forge Gem นะครับเป็น หกหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับ และก็จะมีในส่วนของนี่เลย Extreme Core Level หก สาม อัน Limited Orb สิบ นะครับ แล้วก็ Safety Guard High นะครับ หนึ่ง อัน แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของ Forge Gem ด้วย แต่ว่าผมคิดว่าอันนี้คุ้มนะครับ เพราะว่ามันไล่เลยตั้งแต่ สาม สี่ ห้า นะครับ Extreme Core ใครที่มี plan จะตี Extreme นะครับ Special สาม นะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ Forge Gem แปดหมื่นสี่พัน นะครับ ได้รับในส่วนของ Left Gem เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ Arc Gem แปดสิบ นะครับ ซื้อได้ ห้ารอบเหมือนกัน แต่อันนี้จะเป็นในส่วนของเซต Safety Guard เอาไว้ตีพวกในส่วนของ Effector ในส่วนของ Effector นั่นเองนะครับ ก็ใครที่จะเติม ใครที่จะทำการตี Effector นะครับ ก็เติมแพ็คนี้คุ้มนะครับ มันจะแบ่งเป็นประเภทประเภทไปนั่นเองนะครับ ถัดมา Special สี่นะครับ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Wallet Point นะครับ สามารถที่จะได้รับในส่วนของนี่เลยนะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน For Gem นะครับ อันนี้ก็ถือว่าคุ้มนะ ได้รับในส่วนของ Extreme Core เจ็ด นะครับ แล้วก็ Enchant Divine นะครับ แล้วก็ Pet Kit Option นะครับ คูณห้า หนึ่งอันทั้งหมด อันนี้ก็ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้ม แต่ว่าผมมองว่าอันเนี้ยใครตีประดับคุ้มนะครับ อันนี้ก็ไทยใครที่อยากจะ Extreme ก็คุ้มนะครับ รวมไปถึง Limited Orb ก็คุ้ม แล้วก็ตรงนี้ก็คุ้มเหมือนกันในส่วนของ Special ในส่วนของ Special หนึ่งนะครับ ก็ลองดูนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นในส่วน แต่ถ้าเกิดมาดูในส่วนของ หก พฤศจิกาที่อัปเดตเข้ามานะ แพ็กเกจที่คุ้มๆมันมันก็มีนะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็คุ้มนะครับ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ได้รับ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน Forge Gem นะครับ และรวมไปถึงในส่วนของ Extreme Core Level แปด นะครับ ได้รับในของในส่วนของ Soul Stone Reset Score นะครับ ได้รับในส่วนของ Merit ด้วยนะครับ ได้รับในส่วนของ Merit Medal สิบ นะครับ Enchant Safety Guard ดี วาย อะไรเงี้ยนะครับ หรือว่า Epic Boost High เนี่ยนะครับ อันนี้คุ้มเลยนะครับ ก็ลองดู ถัดมาก็อันนี้ก็คุ้มนะครับ ได้รับ Forge Gem แสนหนึ่ง Limited Orb นะครับ Head Kit นะครับ Extreme Core แต่ว่าอาจจะน้อยกว่านั่นเองนะครับ อันนี้ก็ลองมาดูได้ เผื่อใครที่แบบว่าอยากจะทำการเติมอยู่แล้วนะ ก็มาเอาของฟรีตรงนี้ได้ ผมแนะนำเลยนั่นเองนะครับสำหรับโปรโมชั่นที่อัปเดตเข้ามาทั้งหมดทั้งหมด โปรโมชั่น สิบเอ็ด กับวันที่ หก นั่นเองนะครับ กับกิจกรรม Cabal Infinite Combo นั่นเองนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับในส่วนของการอัปเดตเข้ามากับโปรโมชั่นที่น่าสนใจเนาะก็สำหรับผมแล้วผมก็ยังคิดว่าเดี๋ยวรอพิจารณาอีกสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเร็วๆนี้อาจจะมีการเปลี่ยนของนิดหน่อยหรือไม่ก็เปลี่ยนตัวไปเลยเนาะยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับใครที่อยากจะให้เปลี่ยนตัวนะครับก็คอมเมนต์มาด้วยแล้วกันนะครับหรือใครที่ไม่อยากให้เปลี่ยนตัวก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับวันนี้ผมnutserxต้องลาไปก่อนนะครับยังไงฝากกด subscribe ด้วยนะครับหายไม่สบายแล้วนะฮะยังไงก็กลับมารับชมกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันบ๊ายบาย